ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอาเบิดไปหมกเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
มันอยู่ใกล้นาเพื่อนนาเพิ่น นาเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆนี่ มาหาเลาะเห็ดกลางวัน ไผว่ามันสิได้เนาะ เพิ่นก็ไปก้านเนาะ เพิ่นก็มาก้านเอาเบิดเนาะ
ไก่น้อยสิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่หมานก็เห็ดปวกไก่น้อยคร้านเล็ม เอาไปทั่วนั่นล่ะเนาะ เอาใบตองออกก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มาหาเห็ดละโงกก็ได้เห็ดปวกไก่น้อย ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอาเบิดไปหมกเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
มันอยู่ใกล้นาเพื่อนนาเพิ่น นาเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆนี่ มาหาเลาะเห็ดกลางวัน
เห็ดปวกไก่น้อยคร้านเล็ม
ใกล้ๆ แม่นบ่
เห็ดปวกไก่น้อย <laughs> โอ้ย ไปหั่น โอ้ย มันน้อยแท้พี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยมันน้อยโพด
บ่เห็นกะตีทับกลับบ้าน <laughs> มาหาเลาะโคก มาหาเลาะโคก มีแต่ยุง เพื่อนจ้า เจอโพน เป็นตาออกเห็ดคือหยัง ตามคลองเพิ่นคักๆ ไฮ่มันเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ เจ้าของไฮ่เจ้าของนาเพิ่นก็ มันอยู่ใกล้นาเพื่อนนาเพิ่น นาเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆนี่ มาหาเลาะเห็ดกลางวันใกล้ๆ แม่นบ่
<laughs> เห็ดปวก ช่วงอึดเห็ด มาโคกมาป่านี่ เห็ด
บ่เห็นกะตีทับกลับบ้าน <laughs>
เก็บเห็ดเพิ่นสิให้เก็บใส่ตาโหลดเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ให้เก็บกองเพิ่นว่า เก็บใส่ตาโหลดว่าซั่นบ่ให้เก็บกองไว้ เอ้า อัดคลิปไปอัดคลิปมา ได้4 นาทีละ ส่ำนี้ก่อนเด้อ
มาหาเลาะโคกมาหาเลาะโคก มีแต่ยุง เพื่อนจ้า มาหาเลาะโคกมาหาเลาะโคก มีแต่ยุง เพื่อนจ้า
ปลวกไก่น้อย เป็นลักษณะนี้แหละเห็ดปลวกไก่น้อย เออ <laughs> พ่อใหญ่ว่าเด้ข่อยอัดคลิปอยู่ โอ้ยปลวกไก่น้อย เป็นลักษณะนี้แหละเห็ดปลวกไก่น้อย
บ่เห็นกะตีทับกลับบ้าน
<laughs> เอาไปทั่วนั่นล่ะเนาะ เอาไปตวงออกกะ เป็นจังซี่ล่ะ มาหาเห็ดละโงกก็ได้เห็ดปวกไก่น้อย
ไผว่ามันสิได้เนาะ เพิ่นก็ไปก้านเพิ่นก็มาก้านเอาเบิดเนาะ
เห็ดปวกไก่น้อย <laughs> โอ้ย โคตรเนาะ เห็ดปวกไก่น้อย โอ้บ่งามจ่อยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย
ซาว่าเห็ดออก มันก็สิออกแต่อยู่ตลาดพุ่นแหละ
ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอาเบิดไปหมกเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่แหละลักษณะเห็ดปวกไก่น้อย หลายอยู่เขาจะเอาเห็ดปวกไก่น้อย
มีแต่ยุงแล้ว
เห็ดปวกไก่น้อยคานเล็ม
<laughs> ข้อยเห็นขาวๆนี่ข้อยว่ามันเห็ดปวกไก่น้อย <laughs> สิหามเอา
โอดเนาะ เห็ดปวกไก่น้อย โอ้ บ่งามจ้อยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย ช่วงอึดเห็ด มาโคกมาป่านี่ เห็ดเอาไปทั่วนั่นล่ะเนาะ เอาใบตองออกกะเป็นจั่งซี้ล่ะ มาหาเห็ดละโงกก็ได้เห็ดปวกไก่น้อย โอดเนาะ เห็ดปวกไก่น้อย โอ้ บ่งามจ้อยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย
เป็นตาออกคือหยังนี่เด้ สิหามเอา
ช่วงอึดเห็ด มาโคกมาป่านี่ เห็ด
ชวนกันมา ย่างไปตามคลองเพิ่น เพิ่นก็มาก้านเบิดละเนาะ ผู้อยู่
เห็ดปวกไก่น้อยคร้านเล็ม
มีแต่ยุงแล้ว มีแต่ยุงแล้ว
<laughs> เห็ดปวก มันน้อยโพด เอาอยู่บ่หือ เห็ดปวกไก่น้อย นี่แหละลักษณะเห็ดปวกไก่น้อย หลายอยู่เขาเจ้าเห็ดปวกไก่น้อย เอา อัดคลิปไปอัดคลิปมา ได้ 4 นาทีละ ส่ำนี้ก่อนเด้อ มันน้อยโพด เอาอยู่บ่หือ เห็ดปวกไก่น้อย ช่วงอึดเห็ด มาโคกมาป่านี่ เห็ด
ซาว่าเห็ดออก มันก็สิออกแต่อยู่ตลาดพุ้นแหละ
โอ้ เห็ดปวกไก่น้อยอีหลีนี่
มาหาเลาะโคก มาหาเลาะโคก มีแต่ยุง เพื่อนจ้า
ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอาเบิดไปหมกเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เออ <laughs> พ่อใหญ่ว่าเด้อ ข่อยอัดคลิปอยู่ โอ้ย ไก่น้อยสิเป็นจั่งซี้ค่ะ พี่น้องค่ะ บ่หมานก็
หา
นี่แหละลักษณะเห็ดปวกไก่น้อย หลายอยู่ เขาเจ้าเห็ดปวกไก่น้อย เอา อัดคลิปไปอัดคลิปมา ได้ 4 นาทีละ ส่ำนี้ก่อนเด้อ
หา
เก็บเห็ดเพิ่นสิให้เก็บใส่ตาโลดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ให้เก็บกอง เพิ่นว่า ให้เก็บใส่ตาโลด ว่าซั่น บ่ให้เก็บกองไว้ เอา อัดคลิปไปอัดคลิปมา